อีกรอบนึง
สวัสดีค่ะ บิวตี้ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาล มิสแกรนด์กำแพงเพชร 2025 ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับรอบ final แล้วที่เราผลงานที่เราทำไป
ก็บอกว่าเต็มที่แล้วค่ะ เต็มที่เท่าที่ตัวเองจะทำได้ แล้วก็ PD Beauty เอง พี่โยทีม เท่าที่จะทำได้แล้วค่ะ ก็ภูมิใจ เพราะบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ไม่ว่าเส้นทางต่อไปจะไปทางไหนก็ภูมิใจค่ะ ไม่น้อยนะ เพราะว่าก็ที่บอกว่า Beauty ทำเต็มที่แล้ว ใช่
แล้วหลังจากนี้เราวางแผนชีวิตยังไงบ้าง
ก็คงฝากตัวไว้ที่แม่โยค่ะ ใช่ว่าให้แม่หางานในวงการบันเทิงให้ว่าเราควรจะไปทำงานด้านไหนอะไรอย่างนี้ ต้องรอดูนะคะ รอติดตามได้เลย
แต่เห็นข่าวแว่วๆมาว่ามีงานรอเราแล้วนี่แบบเป็นภาพยนตร์
ใช่ก็มีแล้วแม่โยหาให้ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ งานภาพยนตร์แต่ขอยังไม่พูดว่าเป็นภาพยนตร์อะไร ใช่
แต่อย่างก่อนนี้เราก็เพิ่งปล่อยเพลงออกไปก่อนที่จะเข้ากอง
ค่ะ
feedback เพลงเป็นยังไงบ้างลูก
ก็ถือว่าโอเคค่ะ ประสบความสำเร็จดีนะคะ แล้วก็บางคนบอกติดหูดีก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ
แล้วเราจะมีเพลงที่สองอีกไหม
มีแน่นอนแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะว่าเพิ่งจบแกรนด์เนาะก็อนาคตก็รอติดตามนะคะ แต่ว่ามีแน่นอน แม่ๆรอติดตามนะ
แล้วเส้นทางสายนางงามของเราเราวางแผนไว้ยังไงบ้างแบบจะนางอยากจะประกวดอีกไหมหรือว่าพอไปวงการเลยอะไรเงี้ย
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเรามี passion ในวงการนางงามนะ เราเป็นคนรักสวยรักงามชอบเกี่ยวกับความงาม เราเลยเลือกที่จะมาลงประกวดเวทีมิสแกรนด์แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้แบบว่าหุยปังพร้อม 100% ในทุกด้านในปีนี้ แต่ว่าอนาคตก็มีโอกาสค่ะ <laughs> ต้องรอติดตาม
ก็คือเหมือนเราอยากจะไปหาประสบการณ์ก่อนแล้วก็ค่อยมา
ใช่อาจจะอยากไปหาประสบการณ์หรือว่าอะไรเพิ่มพัฒนาตัวเองเพิ่มให้มัน perfect จริงๆแล้วค่อยกลับมาในวงการนางงาม ถ้าอยากจะกลับมาอีกรอบนะคะ ใช่
ปีนี้เราแบบได้กลับไปย้อนมองผลงานของเราไหมที่ทำไปมันพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่า
ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบตามที่เราตั้งใจไว้ 100% แต่ว่ามันก็ภูมิใจในผลงานที่ผ่านมาแล้วค่ะ เราก็เต็มที่ในส่วนของเรามากๆแล้ว ก็อะไรที่มันผิดพลาดไปเราถือว่า Beauty เก็บไปพัฒนาตัวเองในอนาคตดีกว่า ไม่อยากจะไปใส่ใจแล้วใช่ค่ะ
ระหว่างทางที่ประกวดมันกดดันไหมคะ
พูดตรงๆว่ากดดันค่ะ ร้องไห้ everyday <laughs> ก็ไม่ everyday ขนาดนั้น แต่ว่ามันกดดันอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่อยู่ในใจ สิ่งที่อยู่ในหัวมันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็เนี่ยค่ะก้าวข้ามมันมาได้ถึงวันนี้
ส่วนใหญ่เราร้องไห้กับเรื่องอะไรอะคะ
ก็อาจจะเป็นพวกเรื่องความกดดันต่างๆมากกว่าค่ะ แบบว่ากดบางที มันไม่ได้มาจากคนรอบข้างด้วยแต่ว่ามันมาจากตัวเราเองที่แบบว่าเรากดดันตัวเองว่าเราจะทำอันนี้ดีหรือว่าอันนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ที่บอกว่าเอาสิ่งพวกนั้นมาพัฒนาตัวเอง เอามาพยายามเอาคำพวกนั้นอะมาคิดให้มันเป็นคำแบบว่า positive อะเราจะได้แบบเอ้ยฉันมีกำลังใจในการดื่มน้ำแล้ววันนี้อะไรอย่างนั้นใช่
เป็นนางงามมันให้อะไรกับเราบ้าง
คือต้องบอกตรงว่ายิ่งเวทีแกรนด์ใครผ่านไปได้คือเก่งสุดๆ สุดๆไปเลยคือให้อะไรหลายอย่างมากในเวทีนี้ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ ประสบการณ์การทำงาน การขึ้นเวที performance หรือว่าความคิดต่างๆ คือแบบได้กลับไปหมดเลยจริงๆ คือไม่สูญเปล่า ไม่ว่าจะเข้า top หรือไม่ top คือแบบได้ประสบการณ์ที่ดีกลับบ้านแน่นอน confirm เลยเวทีนี้
อืม อืม
ใช่
จริงๆมีแผนอยากกลับมาอีกไหมหรือว่ายังไง
ก็ที่หนูบอกว่าขอไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มันครบทุกด้านแล้วก็หนูอยากจะเข้าทีมนะคะป๊าป๊า
อืม เออ
อ่ะนะตอนนี้เราคิดว่าเรายังขาด
ปีไหนเออ
อันไหนอยู่ลูก
จริงๆก็ทุกบีแหละ แต่มันจะเป็น feel แบบว่าขาดขาดเกินเกินๆเรา
อืม
คือมันไม่สุดไปสักทางหนึ่งอันนี้เรารู้ตัวเอง
อืม อืม
เราก็เลยบอกทุกคนอยู่ว่า เออเราจะเอาไปพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นในอนาคต เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังอ้ออยู่เรายังอายุไม่เยอะยังไม่แก่แม่เราจะกลับมาแก้ตัวอีก10
เออ เออเออเออ
ปีแล้วก็มาได้ค่ะ
คือเรายังไม่20เลยถูกไหม
เออ
ใช่ตอนนี้19คืออีก3
เออ
ปี5 ปีหนูจะกลับมาก็หนูอาจจะสะพรึงสะพรึงกว่านี้25หนูอาจจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะวัยอะไรนะแม่
ยังทันเออ
เบญจเพสเหรอ
สวยสวยเต็มที่
เออ
เออ
เออสวยสะพรั่งเออ
ใช่มันจะเป็นวัยสวยสะพรั่งหนูอาจจะมาอีกทีมงทองอะไรอย่าง
เออ
เอ
เออ
งี้เออ
อแต่เราก็จะไม่ทิ้งเส้นทางนางงามแน่นอน
ถ้าตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังมี passion กับสิ่งนี้อยู่ ก็ต้องรอดูอนาคตอย่างที่บอกไปว่า
อืม
อนาคตมันจะเป็นยังไงเนาะมันจะเข้าทางเราไหมนะตอนนั้นเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึง
อืม
แล้วถ้าณตอนนั้นเราเป็นแบบนักแสดงที่ดังแล้วเรายังจะมี
ใช่
passion กับนางงามอยู่ไหมอะสมมุติ
สมมุติ
ถ้าประสบความสำเร็จในเออนักแสดงอะไรเงี้ย
<laughs> เอาไงดีคะแม่
เออ พ่อแม่โยเราก็แบบเออผู้จัดการดาราดังอยู่
ต้องรอดูค่ะแม่ว่า
ตอนนั้น
ในเส้นทางวงการบันเทิงมันจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ว่าถ้าณตอนนี้กล้าพูดได้เลยว่าเรายังมี passion กับเวทีนางงามอยู่ค่ะ
อืม
อยากขอบคุณอะไรเวทีแกรนด์ไหม
ที่บอกเลยว่าให้ประสบการณ์บิวตี้ดีมากๆมิตรภาพที่ดีจะบอกว่าแบบว่าครูๆทุกคนพี่
อืม
staff หรือรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆนางงามทุกคนในปีเนี้ยคือดีมากๆจริงๆ แบบว่ารู้สึกได้เลยว่าเป็นมิตรภาพอะไรที่อบอุ่นแล้วก็ ใช่ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆ ใช่